สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาในสวนเด้อจ้า เนี่ยค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกอีกแล้วจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ตกแฮงจ้า ในสวนเฮาก็จะมีฝรั่งกับมีบักนาวเด้อจ้าพี่น้อง บรรยากาศจ้ะตอนเช้าๆเนาะจ้ะ พอดีมาเบิ่งปลาเด้อจ้ะพี่น้องเมื่อคืนเนี่ยจ้ะ ฝนตกแล้วที่นี่เพิ่นบืนออกจากสระนี่จ้ะเนี่ยจ้ะ เมื่อคืนนี้พ่อกะ มาเก็บ ได้ปลาคอใหญ่เด้อจ้ะ เขาก็เลยออกมาเบิ่งอีกจ้ะเพราะว่าน้ำมันเขาสูบโซลาร์เซลล์ใส่ไหมจ้ะ แล้วเพิ่นก็ล้นบ่อที่เนี่ยพอฝนตกมาก็ยังล้นไปใหญ่เลยจ้ะ เนี่ยค่ะ มาเบิ่งปลาบัดที่นี่เห็นของดีแล้วจ้ะพี่น้องกล้วยสุกจ้ะ อันนี้เป็นน้ำว้า เตี้ยเด้อจ้ะพี่น้อง ปลูกแต่โดนแล้วจ้ะจนได้หลายรุ่นแล้วแม่จ้ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นกำลังสุกจ้ะเดี๋ยวต้องฟ้าวตัดก่อนจ้ะ เพราะว่านกสิมาเห็นเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ หน่วยสวยๆกันเลยเด้อจ้ะ สังเกตเบิ่งน้ำว้าเตี้ยจ้ะ ถ้า ถ้าน้ำเพิ่นถึงอ่ะจ้ะลูกเพิ่นก็จะสมบูรณ์อยู่เด้อจ้ะ เนี่ยจากที่เห็นเนี่ยจ้ะ ก็บ่ค่อยมี หวีหรือว่าเครือลีบเด้อจ้ะหน่วยเพิ่นก็เสมอกันดีอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวตัดกล้วยเสร็จก็จะไปส่องเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้ะ ว่าหน่อไม้เราออกบ่จ้ะ มีดก็บ่ได้ถือมาเด้อจ้ะพี่น้องบ่รู้ว่ามีกล้วยสุกจ้ะ ถือแต่มีด ว่าสิมาหาตัดหน่อไม้เนาะจ้ะ โอ้ ได้มาแล้วจ้ะพี่น้อง ตกบ่อทั้งกล้วยทั้งคนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ให้พ่อขี่รถมาเอาเนาะจ้ะ ไปพี่ยกไปไว้ตรงนู้น มีอีกไหม
เปียกนี่แม่เนี่ยรองเท้ากันนั่น
ในสวนจ้ะ ฝนตกกะหญ้าก็งามคักจ้ะ ตัดทางนี้ก็ขึ้นอีกทางหนึ่งจ้ะ แก้วมังกรก็กำลังออกดอกเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในสวน ไปเบิ่งหน่อไผ่เนาะจ้ะ แตกไหม สุกกำลังงามเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ นกยังบ่พ้อจ้ะ พาพี่น้องไป ในสวนนี้เราก็ปลูกมาได้เจ็ดแปดปีแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ก็คือทั้ง ทั้งหน้าพุ่นนะจ้ะ ก็จะเป็นบ้านแล้วก็บ้านสวนเนาะจ้ะ พอย่างเข้ามาในสวนใกล้ๆเขานี่ก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นไม้ที่เราปลูกไว้แต่แรกๆก็มีฝรั่งเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ ฝนตกยามมื้อคืนยามเช้าก็จะมีหมอกเด้อจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีจ้ะ นี่ฝรั่งเราก็เดี๋ยวเราสิแต่งสาวเพิ่นเด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็กิมจูจ้ะพี่น้อง ก็ปลูกได้ประมาณห้าหกปีแล้วนะจ้ะแปลงนี้จ้ะ ฝรั่งก็สร้างรายได้ตลอดเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีหลายรุ่นจ้ะ เราก็ทยอยห่อเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหงเป่าสือเด้อจ้ะ หงเป่าสือฝรั่งไส้แดงจ้ะพี่น้อง มีประมาณสองต้นเนาะจ้ะ อันนี้ต้นนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งความดกของเพิ่นจ้ะ ง่าหักเลยจ้ะ ต้นใหญ่คักจ้ะ พี่มีลูกสุกไหมอ่ะ
เน่า
เนี่ยผ่าลูกนี้ให้ดูหน่อยเนี่ย อู้ดกคักจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ บ่ได้เข้ามาในสวนจากเทื่อเด้อจ้ะ มีแต่พ่อกับแม่เข้ามาจ้ะ อันนี้ต้นหนึ่งเด้อจ้ะ ห่อได้หลาย พี่มาแกะถุงนี้ให้ดูหน่อยเนี่ย ผ่าชิมหน่อย สิแกะให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ ฝรั่งหงเปาสือจ้ะ รสชาติต้องยกให้เพิ่นเลยนะจ้ะ ฝรั่งหงเป่าสือจ้ะ เพิ่นสิหวานอมเปรี้ยวไหมจ้ะ เขาก็ปลูกได้ประมาณสองต้น อ๋อ ตรงนู้นที่ ตรงนู้นเน่าแล้วอ่ะ เนี่ยจ้ะ ผ่าให้ดูหน่อย เดี๋ยวจะพาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ ว่าหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ พี่น้องบางคนก็รู้จักแต่กิมจูเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหงเปาสือเด้อจ้ะ ส่ำนี้กำลังพอกินจ้ะ โอ้ พอดีเลยจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ตัดเลยค่ะ ทำนี่ก็พอตัดแล้วนะจ้ะ พอดีเขาไม่ได้เอากรรไกรมาจ้ะพี่น้อง นะจ้ะ ต้นนี้กะ หน่วยนี้กะ เอาได้แล้วเด้อจ้ะ เอาไปปั่นให้นาดาไหม ห่อบ่ทันจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ จริงซ้ำนี่ก็พอห่อแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะมา พอดีเขาซื้อต่อฝรั่งมาจ้ะ ฝรั่งใส่นกเนาะจ้ะ เดี๋ยวเขาจะเอายอด เอากิ่งเพิ่นมาทาบ เนี่ยจ้ะ ก็จะขยายเพิ่มอยู่เด้อจ้ะ สำหรับฝรั่งหงเปาสือจ้ะพี่น้อง ก็เสียดายอยู่จ้า ห่อบ่ทันจ้า เนี่ยค่ะ ฝรั่งคันเราบ่ห่อน่ะจ้า แมงวันทองเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ เพิ่นมาไข่ใส่ไว้จ้า ก็จะเฮ็ดให้มันเน่าเด้อจ้า เนี่ยจ้า เรามีตอนไว้ พันธุ์นี้ตอนออกรากช้าเด้อจ้า หงเป่าสือเนี่ยจ้า เพิ่นถึงนิยมเอาไปเสียบยอดหรือว่าทาบกิ่งเด้อจ้า ต้นที่เราซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นต้นเสียบยอดเด้อจ้า สองต้นน่ะจ้า ตอนนั้นซื้อมาคู่ละห้าร้อยเนาะจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปแอบเบิ่งหน่อไม้จ้า ว่าเพิ่นสิออกบ่เนาะจ้า ค่ะพี่น้อง อันนี้บักนาวเด้อจ้ะ บักนาวอยู่สวนเราก็ปลูก อันนี้แป้นพิจิตรจ้ะ เราก็ปลูกไว้ได้เกือบแปดเก้าปีแล้วเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ค่อนข้างจะโทรมแล้วจ้ะ เพราะว่าเพิ่นให้ผลผลิตมาหลายปีแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวปีนี้เราก็จะ นี่แหละจ้ะ ก็จะบำรุงเพิ่นแล้วก็ปลูกเพิ่มใหม่เด้อจ้ะ ปลูกแซมใหม่จ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ต้นเพิ่นค่ะ เพิ่นก็ให้ผลผลิตหลายจ้า แต่ละปีจ้าพี่น้อง เบิ่งหญ้าจ้าพี่น้อง พอดีว่าใส่ได้ใส่รองเท้าบูทมาเนาะจ้ะ บ่คิดว่าหญ้ามันสิรกปานนี้จ้ะ เพิ่งตัดไปเด้อจ้าพี่น้อง หญ้างามคักจ้ะ อ๋อ อันนี้ส้มโอเฮาจ้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นส้มโอ สีชมพูอะจ้ะ พันธุ์อิหยังน้อ ทับทิมสยามจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นบักนาวเด้อจ้ะ บักนาวช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ก็ขายดีจ้ะพี่น้อง ใหญ่บ่ทันเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ บักนาวเราก็ปลูกแซมไว้เรื่อยๆเด้อจ้ะ แต่ด้วยความที่ว่าหลายอย่างแม่จ้ะพี่น้อง ก็เอาบ่ทันเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มีปลูกแซมมาไว้ปีที่แล้วเนาะจ้ะ ต้นเนี่ยจ้ะพี่น้อง ปลูกเพิ่นไว้เราก็บ่ค่อยได้มาดูแลเด้อจ้ะ ชุดเนี่ย พอปลูกเฮ็ดสวน อ่า ปรับพื้นที่ปลูกเพิ่มอยู่ทางนอก เราก็บ่ค่อยได้เข้ามาข้างในปานใดจ้ะ จ้ะพี่น้อง นี่เราก็ปลูกใหม่เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือกันจ้ะ กำลัง ปีหน้าก็น่าจะลูกดกแล้วจ้ะ ต้นที่เราปลูกเสริมไปก็มีทั้งพุ่นอีกสามต้นจ้ะ จริงๆตรงนี้ก็เป็นบักนาวเบิดเด้อจ้ะ แต่ว่าเราตัดออกเพราะต้นเพิ่นโทรมแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกใหม่จ้ะ เนี่ยค่ะ เราตอนกิ่งไว้จ้ะ เนี่ยค่ะ รากก็กำลังออกแล้วเด้อจ้ะ เฮ้จ้าพี่น้อง บักนาวจ้า หน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะ ตอนนี้เขาก็ขายประมาณหกหน่วยสิบหรือเจ็ดหน่วยสิบแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ทางนี้ก็ ต้นเพิ่นก็จะได้ตัดออกแล้วเด้อจ้ะ เขาก็จะได้ปลูกแซมเข้าไปใหม่จ้ะ มีโซนทางพุ่นอีกเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ นี่จ้ะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปและมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้า ขอบคุณค่ะ